สวัสดีค่ะ การจัดทำวารสารจุลนิติ ปีที่ ยี่สิบสอง ฉบับที่ สาม ประจำเดือนกันยายน ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบรรณาธิการวารสารจุลนิติ ได้พิจารณาเห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ เนื่องจากผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีแรงงานนอกระบบมากกว่าแรงงานในระบบ สองจุดสอง ล้านคน และประสบปัญหาหลายอย่าง จึงสมควรมีกฎหมายส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระเป็นการเฉพาะ กระทรวงแรงงานโดยสำนักปลัดกระทรวงแรงงาน ได้ดำเนินการยกร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ พศ พร้อมทั้งดำเนินการรับฟังความคิดเห็นตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งปัจจุบันที่ประชุมคณะกรรมการเร่งรัดการเสนอร่างพระราชบัญญัติ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการตามนโยบายรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีมติเห็นชอบให้เสนอร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาโดยเร็ว ดังนั้นกองบรรณาธิการวารสารจุลนิติ จึงขออนุญาตทำการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการ จากท่านวิรัตน์ รักพันธ์ ประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภา ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิในประเด็นหัวข้อเรื่อง มาตรการทางกฎหมายในการส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
การสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการสัมภาษณ์ความเห็นทางวิชาการค่ะ เพื่อนำลงวารสารจุลนิติของสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ซึ่งการสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นฉบับที่สามค่ะ ประจำเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยกองบรรณาธิการค่ะ ก็ได้พิจารณาเล็งเห็นถึงความสำคัญของแรงงานนอกระบบ หรือว่าแรงงานอิสระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ในปัจจุบันค่ะ มีการยกร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระที่ยกร่างขึ้นโดยกระทรวงแรงงานนะคะ ซึ่งปัจจุบันค่ะ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็ได้ผ่านการรับฟังความคิดเห็นตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแล้วนะคะ และเนื่องจากร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ค่ะ เป็นร่างที่ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งคาดว่านะคะจะมีการเสนอเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาโดยเร็ว ซึ่งเราอาจจะเรียกว่าเป็นร่างพระราชบัญญัติแบบ fast track นะคะ
อืม
ด้วยความสำคัญดังกล่าวค่ะ กองบรรณาธิการวารสารก็เห็นควรที่จะดำเนินการสัมภาษณ์ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับด้านแรงงานอิสระนะคะ ซึ่งในครั้งนี้ค่ะก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะ จากท่านวิรัตน์ รักพันธ์นะคะ ประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภา ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิและมีประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยหัวข้อในการสัมภาษณ์นะคะ จะเป็นเรื่องมาตรการทางกฎหมายในการส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระค่ะ โดยดิฉันค่ะ นางสาวเพลินตาตันรังสรรค์นะคะ เป็นผู้บังคับบัญชากลุ่มงานพัฒนากฎหมาย และนางสาวสิริโฉมพรหมโฉมค่ะ นิติกรชำนาญการสำนักกฎหมายจะเป็นผู้ดำเนินการสัมภาษณ์ โดยดิฉันจะขออนุญาตเริ่มเข้าสู่ประเด็นคำถามค่ะ
ค่ะ ในประเด็นแรกนะคะ จะขอทราบถึงมาตรการและกลไกในการส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ รวมทั้งข้อจำกัดของกฎหมายที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบันค่ะ
ครับก่อนอื่น ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง กองบรรณาธิการจุลนิติ
ค่ะ
นะครับสำนักกฎหมายของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภานะครับ
ค่ะ
ที่กรุณาวันนี้ให้เกียรติกับคณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภา
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาสัมภาษณ์ก็ถือว่าผมเป็นตัวแทนของคณะกรรมาธิการการการแรงงานนะ ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็เรื่องที่ทางกองบรรณาธิการได้ได้กล่าวถึงก็คือเรื่องของคำว่าแรงงานอิสระนะครับก็ก็มีความเห็นสอดคล้องกันนะครับว่าเพราะเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับและก็อยู่ในประเด็นที่ทางกรรมาธิการการแรงงานของเราเนี่ยกำลังจะตั้งประเด็นที่กำลังศึกษาอยู่นะครับเนื่องจากว่าหนึ่งมาจากกระแสของสังคมสอง มาจากประเด็นที่มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาสู่กรรมาธิการนะครับผมผมเรียนให้ให้ทางบรรณากองบรรณาธิการทราบเบื้องต้นว่า เมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนะฮะทางทางกรรมาธิการเราก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจาก สมาคมผู้ที่รับทำงานเกี่ยวกับไรเดอร์นะครับได้ได้ ได้มาร้องเรียนต่อกรรมาธิการนะครับ แล้วก็เกี่ยวโยงกับเรื่องของ การร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนะครับซึ่งซึ่งก็ทราบดีว่าผ่านอยู่ในระหว่างกระบวนการของของส่งเข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ ต่อเนื่องมาที่รัฐสภานะครับก็เราก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เราก็ตั้งประเด็นศึกษาวันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทางกองบรรณาธิการจุลนิติได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็มาพูดมาคุยกันก็อาจจะเป็นข้อมูลความจริงแล้วเป็นข้อมูลที่ผมเนี่ยได้ ได้แค่ไปศึกษามานะศึกษามาจากเอกสารบ้างเป็นบทคงบทความหรือข้อเขียนของของผู้รู้ทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องแรงงานอิสระนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กัดจากการฟัง <coughs> ฟังข้อคิดเห็น ในในกรรมาธิการด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็ถ้าพูดถึงเรื่องคำว่า มาตรการกลไกในการส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนะครับ เราต้องต้องมองมองไปถึงข้อมูลก่อนนะครับเพราะตอนนี้ที่เท่าที่เรารู้รู้ก็คือแรงงานในระบบ แต่ส่วนแรงงานนอกระบบเนี่ยเรายังไม่มีมาตรการยังไม่ได้มีการศึกษาข้อมูลอย่าง อะไรมากนักนะครับเท่าที่พบนะครับว่า เมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย สำนักงานสถิติสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับเขาเคยมีการสำรวจไว้ก็พบว่าแรงงาน ทั้งหมดตอนนี้นะครับทั้งประเทศเรามีประมาณ สี่สิบ ล้านคนนะครับแล้วก็เป็นแรงงานที่อยู่นอกระบบนะครับประมาณสักเกือบยี่สิบสองล้านนะประมาณยี่สิบเอ็ดกว่านะครับก็คิดเป็นประมาณสักประมาณสักห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของ แล้วก็เป็น ในห้าในห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็เป็นแรงงาน ในระบบประมาณสัก สิบแปด สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คิดเป็นประมาณสัก สี่สิบเจ็ดจุดสาม จะเห็นได้ว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยมีจำนวนมากกว่าแรงงานในระบบนะครับถ้าคิดเป็นจำนวนก็ก็จากข้อมูลที่ที่ที่จาก สำนักงานสถิติเขาแจ้งมาก็คือประมาณ สองจุดสอง ล้านคน นะครับก็เหตุผลที่ แรงงานนอกระบบเนี่ยมันมากกว่าในระบบเนี่ยก็คงเป็นเพราะเรื่องของความเป็นอยู่ในปัจจุบันนะนะครับสถานการณ์ของเราในปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนแปลงปลายท้ายของการแข่งขันเรื่องของ ระบบเศรษฐกิจเรื่องของเสรีนิยมไทยเนี่ยนะครับทำให้รูปแบบในการดำเนินงานทางเศรษฐกิจเนี่ยมีการปรับตัวนะครับเกิดรูปแบบ มีการจ้างงานแบบใหม่แรงงานในระบบมีแนวโน้มออกไปทำงาน ออกไปทำงานนอกออกนอกระบบมากยิ่งขึ้นนะนะครับคือแรงงานเขาอยากจะมีความเป็นอิสระมากขึ้น นะครับก็ส่งผลให้แรงงานนอกระบบเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับเกินครึ่งหนึ่งของกำลังแรงงานทั้งประเทศและมีแนวโน้ม สูงขึ้นในอนาคต ซึ่งแรงงานเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ก็มีส่วนในการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเพราะ เป็นกำลังแรงงานกลุ่มใหญ่ และก็หลากหลายที่สุดของประเทศนะครับ ก็แรงงานอิสระที่ตอนนี้มีอยู่ทุกทุกกลุ่มทุกกลุ่มอายุนะครับแล้วก็ เกือบทุกกลุ่มอาชีพด้วย นะครับแรงงานอิสระนะถ้าเราดูลักษณะงานนะตอนนี้เช่นอะไรบ้าง ในสังคม ชนบทเนี่ยเกษตรกร เนี่ยจะมีเยอะมากนะครับเรื่องของคนที่ค้าขายรับจ้าง แรงงานรับจ้างทั่วไปกับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างกับรถรับจ้างหาบเร่แผงลอยอะไรต่างๆพนักงานส่งของผู้ให้บริการเดี๋ยวนี้มีออนไลน์มีฟรีแลนซ์อะไรต่างๆคือ งานเหล่านี้จะไม่มีนายจ้างที่ชัดเจนนะครับก็ในเมื่อคำว่าไม่มีนายจ้างชัดเจนปัญหาที่ตามมาคือจึงไม่สามารถ หรือว่าไม่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงาน นะครับไม่สามารถที่จะเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานไม่มีสวัสดิการพื้นฐานไม่มีความปลอดภัยในการทำงาน ไม่มีหลักประกันทางสังคมมีความเสี่ยงสูงด้านด้านรายได้นะครับรายได้ก็ไม่ไม่แน่นอนหรอกครับไม่ไม่มั่นคง ขาดความต่อเนื่องในการทำงานตลอดจนสิทธิการรวมกลุ่มการเจรจาต่อรองขอความเป็นธงเป็นธรรมในการจ้างงานนะครับ ก็เขามีน้อยนะครับการที่ยังมีแรงงานอิสระอีกหลายกลุ่มที่ยังไม่ไม่มีกฎหมายคุ้มครองไม่มีหน่วยงานใด เป็นเป็นหน่วยงานหลักในการดูแลโดยตรงก็ทำให้การเข้าถึง บริการภาครัฐก็ทำได้ยากไม่สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานหรือได้รับการบริการจากรัฐที่เสมอภาคเท่าเทียมหรือเท่าเทียมเท่าแรงงานในระบบได้นะครับก็ก็นี่เป็นเป็นเป็นภาพรวม ใน ปัจจุบันเนี่ยเท่าที่ทราบนะครับก็ ของเราเนี่ยเรามีคณะกรรมการบริหารจัดการแรงงานนอกระบบแห่งชาตินะฮะนะครับที่ที่ดูแล เรื่องเรื่องนี้อยู่ซึ่งมีมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็ได้กำหนดให้มี ไอ้คณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายและก็แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเรื่องของการคุ้มครองแรงงานนอกระบบหรือแรงงานอิสระนะครับแต่ แต่เท่าที่ทราบก็คือว่าแต่ก็ยังมีปัญหานะครับยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่างมีเอกภาพเพราะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันมันมีหลายหน่วยแม้จะมีกฎหมายคุ้มครองด้าน เฉพาะกลุ่มแล้วนะครับมันมีเรื่องอะไรที่ที่มีกฎหมายคุ้มครองอยู่เช่นเรื่องเรื่องการการไปรับงานไปทำที่บ้าน ซึ่งกฎหมายออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเรื่องของการ กฎหมายเกี่ยวกับการส่งเสริมระบบเกษตรพันธสัญญาตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับ คือกฎหมายเหล่านี้นะครับ ก็จะถือว่ายังไม่เพียงพอก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไข ปัญหาแรงงานนอกระบบได้อย่างแท้จริง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีกฎหมายเฉพาะที่เป็นแรงงานอิสระนะครับ ซึ่งจะต้องมีการ พูดถึงการส่งเสริมการคุ้มครองและก็พัฒนาอย่างทั่วถึงมีความมั่นคงทางรายได้และคุ้มครอง คุณภาพชีวิตของของแรงงานอิสระนะครับ กลไก นะครับของ ของกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ตั้งแต่ปี สี่สิบเอ็ด นะครับก็ใช้บังคับใช้บังคับเฉพาะแรงงาน
ในระบบ
ในระบบนะครับในระบบก็คือที่มีนายจ้างเท่านั้นไม่ครอบคลุมถึงแรงงานอิสระไม่ครอบคลุมถึง บุคคลที่ที่ผมได้กล่าวมานะครับ เรื่อง แล้วก็ไม่และแรงงานอิสระเนี่ยถือว่าเป็น สถานะของเขาเนี่ยไม่มีสถานะเป็นเป็นลูกจ้างตามกฎหมาย นะครับไม่มีเป็นไม่ไม่เป็นไอ้ลูกจ้างตามกฎหมายแรงงานก็ทำให้ไม่ได้รับการสิทธิขั้นพื้นฐานเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำที่เคยประกาศไปว่าตั้งแต่วันที่อะไรผมจำไม่ได้
ค่ะ
สี่ร้อย บาททั่วประเทศอะไรต่างๆกันนะหนึ่งแรงงานอิสระไม่มีผลเรื่องของการกำหนดวันทำงานวันหยุดวันลาวันคลอด ชดเชยเมื่อเลิกจ้างอะไรต่างๆไม่มีเรื่องประกันสังคมก็เหมือนกันนะครับไม่ครอบคลุมถึงแรงงานอิสระ นะครับมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบที่ที่เราพูดถึงกันอยู่ไม่ครอบคลุมถึงถึงกลุ่มกลุ่มคนประเภทนี้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง เรื่อง ที่ฟังดูที่ นักวิชาการเขาพูดกันมากเนี่ยเรื่องของนิยามทางกฎหมายเกี่ยวกับแรงงานอิสระเนี่ย ก็คือยังไม่มียังไม่มีนิยามทางกฎหมายที่ ที่ที่จำแนกออกมาได้อย่างชัดเจนนะ แรงงานแพลตฟอร์มแรงงานดิจิตอล นะครับเรื่องนี้มันยังไม่มียังไม่กำหนดไว้แล้วก็การบังคับใช้กฎถือว่าการการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม นะครับประเภทนี้นะครับผมผมมองว่า ในเมื่อเราเห็นความจำเป็นความสำคัญของคำว่า บุคคลที่ ทำงานเกี่ยวกับแรงงานอิสระเนี่ยก็ต้องมีควรจะมีจำเป็นที่ต้องมีตรากฎหมายฉบับนี้ผมเห็นด้วยนะ นะครับเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งที่ที่กระทรวงแรงงานเนี่ยกำลังตั้งเรื่องที่จะเสนอกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยว คือเมื่อกฎหมายมีมีผลบังคับใช้แล้วก็อาจจะต้องมีวิธีการที่จะ แปลงสู่การปฏิบัติเนี่ยต้องต้องทำความเข้าใจกับ พี่น้องประชาชนหรือความทำความเข้าใจหน่วยงานอะไรอีกเยอะเพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นยังเป็นเรื่องใหม่นะครับ
ได้ค่ะ
ในประเด็นต่อมานะคะ มาตรการทางกฎหมายของต่างประเทศที่สำคัญเกี่ยวกับการคุ้มครอง การส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ ตลอดจนรูปแบบในการดำเนินการเป็นอย่างไร ค่ะ
เออเรื่องนี้ในเมื่อเมื่อกี้ผมบอกว่ามันเป็นเรื่องใหม่สำหรับบ้านเรานะ
ค่ะ
ก็ก็จำเป็นอยู่ดีต้องไปศึกษา เอ่อเปรียบเทียบ กฎหมายจากต่างประเทศนะครับผมไปดูหลายหลายประเทศนะเท่าที่ข้อมูลที่ที่ให้ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาช่วยไปสืบค้นมาให้นะครับอย่างเช่นนะครับในประเทศฝรั่งเศสเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยเขาบอกว่าเขามีระบบประกันสังคมเฉพาะผู้ประกอบอาชีพอิสระนะครับ โดยรัฐร่วมสมทบเงินและก็มีมาตรการจูงใจ ให้แรงงานอิสระเข้าสู่ระบบโดยสมัครใจนะเอาเอาเอาแบบสรุปนะ
ค่ะ
นะครับว่าว่าประเทศฝรั่งเศสเขาเขาให้ความสำคัญกับแรงงานอิสระประเทศมาฝั่งเอเชียเราก็เกาหลีก็มีกฎหมายส่งเสริมแรงงานแพลตฟอร์ม ซึ่งกำหนดนิยามชัดเจนและกำหนดให้บริษัทแพลตฟอร์มเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อผู้ให้บริการเนี่ยครับของเกาหลีใต้แล้วมาที่ไปที่เยอรมัน เยอรมันเขาก็มี การยอมรับรวมการรวมกลุ่มของของแรงงานอิสระในรูปแบบของสมาคมแรงงานและก็มีสิทธิ์ในการเจรจาต่อรองด้วยอเมริกานะครับอเมริกา แต่ก็บอกว่าจากข้อมูลในประเทศอเมริกาเฉพาะบางรัฐนะก็เป็นประเทศใหญ่ก็มีการขยายสิทธิประโยชน์ด้าน ด้านประกันสุขภาพให้แก่แรงงานอิสระผ่านโครงสร้างของรัฐและก็เปิดเป็นการเปิดช่องให้เกิดสหภาพแรงงานแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ก็ ส่วนที่ผมที่สนใจ ที่สุดที่ไปไปเห็นข้อมูลมันก็คือของประเทศสเปนนะครับ ประเทศสเปนเนี่ยนะครับถือว่าน่าสนใจมากแล้วผมดูดูแล้วว่าน่าจะ มาปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางการแก้ปัญหาแรงงานอิสระของประเทศไทย นะครับก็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 เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่ามัน ทำไมจึงน่าสนใจ นะครับ ประเทศสเปนเนี่ยเขาบอกว่าเขาให้ความสำคัญ กับการคุ้มครองแรงงานอิสระโดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานแพลตฟอร์มเช่น คนขับ คนขับรถส่งส่งอาหาร แรงงานเกี่ยวกับ gig economy และก็ฟรีแลนซ์นะครับที่ทำงานผ่านระบบออนไลน์เนี่ย ก็ได้ดำเนินการมาตรการทางกฎหมายโดยโดยมีการตราพระราชบัญญัติแรงงานรับจ้างอิสระ มาตั้งแต่ปี สองพัน สองศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมและก็คุ้มครองการทำงานแรงงานอิสระนะครับก็มีการจำแนกประเภทแรงงานอิสระออกเป็นสองกลุ่มหลักเพื่อให้ให้สามารถกำหนดมาตรการที่ที่เหมาะสมกับลักษณะงานและก็สิทธิประโยชน์ของแต่ละกลุ่มนะครับโดยโดยบัญญัติประเภทแรงงานรับจ้างอิสระขึ้นใหม่ อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าแรงงานรับจ้างอิสระที่ต้องพึ่งพา นะครับหรือภาษาอังกฤษเขาใช้ชื่อย่อนะว่าเทรดนะครับก็เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาผู้ผู้ว่าจ้างหลีกเลี่ยงการปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน แล้วก็กฎหมายว่าด้วยการประกันสังคมนะครับแล้วก็มีการบังคับใช้แรงงานที่ควรจะถือว่าเป็นลูกจ้างต้องตกอยู่ในอาสาแรงงานรับจ้างอิสระ ซึ่งต้องรับผิดชอบต่อความเสี่ยงในการทำงานด้วยตนเองนะครับเรียกว่าแรงงานประเภทนี้ว่าแรงงานรับจ้างอิสระที่ไม่อิสระอย่างแท้จริง นะครับมันมีภาษาสเปน นะ <laughs> ครับ ก็ ถือว่าเป็นเป็น เป็นรูปแบบที่น่าสนใจนะครับก็ น่าศึกษาเนี่ยผมคงคิดจะว่าคิดว่าตอนที่กรรมาอนุกรรมาธิการของแรงงานเนี่ยนะครับ ศึกษาเรื่องนี้ผมอยากจะให้ดูรายละเอียดแล้วก็เอามาเทียบเคียงดูว่าเออเราเรามามา ปรับใช้ ประเด็นไหนที่เป็นเหมาะกับบ้านเราได้บ้าง นะครับก็ก็ ดูแล้วก็เห็นว่าของสเปนนี่แหละนะครับก็ควรจะมามาปรับใช้กับกับ กับของไทย ซึ่งซึ่งกรณีที่เอามาปรับใช้เนี่ยผมมองว่า ในการจำแนกแรงงานอิสระของไทยเราจะแบ่งออกสองประเภทได้นะเพราะว่า เป็นประเภทอิสระและก็กึ่งอิสระนะครับแต่ดูเตอร์กฎหมายที่ยกร่างมาก็มันเข้ากันพอดีกับของของสเปนนะครับก็อยากเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาโมเดลตรงนี้มามาเทียบเคียงแล้วก็เป็นข้อมูลในการศึกษาของกรรมาธิการ ชุดของแรงงานด้วยครับ
ค่ะ ในประเด็นที่สามนะคะ ในทัศนะของท่านเห็นว่า ร่างกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระ ควรมีหลักการและสาระสำคัญอย่างไรคะ
พอดีผมได้ อ่านร่างนะครับ ร่างบันทึกหลักการเหตุผลประกอบร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนะครับพศซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการรับฟังความคิดเห็นใช่ไหมรับฟังคิดเห็นของ ของกระทรวงแรงงานนะครับก็ก็ก็ถือว่าเป็น เรื่องดีนะครับ แล้วก็ครอบคลุมเพราะว่าผมมองว่าเหมือนกับเป็นกฎหมายที่ มันเกิดมันอะไรมันมันหนึ่งมีประเด็นมีปัญหาและก็สามารถจะตอบโจทย์ได้นะครับมีมีการตอบโจทย์ และก็ดูแล้วหลักการที่สำคัญหนึ่งเรื่อง เรื่องของการกำหนดนิยามคำว่าแรงงานอิสระเนี่ยต้องชัดเจนเออเนี่ยครับนี่คือมันคือตอนนี้สามารถจะจะกำหนดได้ชัดเจนได้แล้วนะครับเพราะแรงงานนอกระบบกับในระบบเราเราแยกออกมาชัดนะครับเห็นภาพชัดเลยนะครับที่ที่ผ่านมาที่ที่เขียนไว้ก็ชัดเจนนะครับเรื่องของสิทธิในการรวมกลุ่มของแรงงานอิสระ นะครับและก็การมีส่วนร่วมนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ก็เขียนไว้เขียนไว้แล้วเนี่ยผมอ่านแล้วเขียนไว้แล้วนะครับแต่ต้องต้อง ตอนพิจารณาในขั้นตอนของกฎหมายอาจเขาเรียกว่าพิจารณาในวาระสอง วาระสองนะมันจะได้ละเอียดขึ้น
ในรายมาตราค่ะ
แต่แต่มีอยู่แล้วเพราะว่าตอนเขียนเนี่ยเขียนในเขียนเฉพาะในหลักการเรื่องของการขึ้นทะเบียนเขาเขามีอยู่แล้วนะครับสิทธิประโยชน์ของแรงงานอิสระนะครับสิทธิประโยชน์ก็เขียนไว้แล้ว แล้วก็มีต้องมีการจัดตั้งบริหารกองทุนด้วยนะฮะกองทุนส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระนี่เขาผมเห็นด้วยหมดเลย นะครับเพราะว่าในในระบบมันก็มีระบบกองทุนเพราะฉะนั้นนอกระบบก็ต้องต้องมีด้วยกลไกในการ บริหารจัดการนะครับเรื่องการคุ้มครองความปลอดภัยในการทำงานเขามีอยู่แล้วการพัฒนาทักษะ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับพวกก็ถือผมถือผมผมอ่านแล้วก็ถือว่ายังมีครอบคลุม นะครับแต่อาจจะ เพิ่มประเด็นเรื่องของการติดตามประเมินผล นะครับคือต้องต้องชัดเพราะว่าบางทีกฎหมายใหม่เนี่ยที่ออกไป สู่การปฏิบัติเนี่ยต้องมีองค์กร อาจจะเป็นลักษณะที่เป็นองค์กรที่มีความเป็นกลางช่วยช่วยติดตามหน่อยว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมนะครับเพราะว่าบางทีเหมือนกับ กฎหมายที่อยู่ในส่วนกลางนะครับแต่ว่า แจ้ง ให้ผู้ไอ้ไอ้ผู้ที่ปฏิบัติเนี่ยเขาปฏิบัติเนี่ยตามอย่างเดียวแต่ว่าการการติดตามประเมินผลเนี่ย ตรงเนี้ยน่าจะมี ระบบการตรวจสอบเช่นประเมินว่า ใช้ไปหนึ่งปีหรือสองปีเนี่ยต้อง ต้องสะท้อนกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อปรับปรุงเพราะผมมองว่าเรื่องเรื่องนี้นะครับเขียนเขียนให้ นะครับแต่ว่าการปฏิบัติค่อนข้างจะยาก นะครับอย่างเช่นเรื่องข้อมูลของ ของอะไรอ่ะของของผู้ที่ทำงานองค์กร อิสระเนี่ยนะครับ นะครับมันค่อนข้างจะยากนะบางทีบางคนทำไปเดือนสองเดือนก็เลิกนะครับนี่ไงพวกส่งอาหารเนี่ยเนี่ยอ่ามันอาจจะทำตอนที่มันตกงานพอหลังจากนั้นทำเสร็จได้เงินตังหน่อยนึงก็ มันก็เลิกกิจการนี้ไปนะครับ เรื่องเรื่องข้อมูลด้วยกว่ากว่านี่กว่ากว่าเป็นไอ้ช่วยช่วยแชร์ตรงนี้ด้วยนะนะครับการขึ้นทะเบียนข้อมูลอะไรต่างๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้สังคมเมืองกับสังคมชนบทนะพี่มองว่า เออมันต่างกันนะ คนที่ทำงาน อิสระ ส่วนใหญ่อยู่ในสังคมเมือง แต่แต่สังคมชนบทเนี่ยก็เป็นรูปแบบหนึ่งนะครับอาจจะมีน้อยอะไรเนี่ยนะนะครับความเหลื่อมล้ำตรงนี้นะครับ ครับเป็นเป็นข้อมูลไว้ก่อนเป็นข้อมูลไว้ก่อนครับ
ค่ะก็มาสู่ประเด็นสุดท้ายค่ะเพื่อเป็นบทสรุปส่งท้ายนะคะจะขออนุญาตสอบถามข้อเสนอแนะตลอดจนทัศนะของท่านค่ะที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระทั้งนี้เพื่อประโยชน์ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนประชาชนโดยทั่วไปค่ะ
สุดท้ายนะครับก็ก็ผมผมยังยืนยันเลยว่าเรื่องแรงงานอิสระเนี่ยครับ หรือแรงงานนอกระบบเนี่ยยังมีความสำคัญนะสำคัญในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับการส่งเสริมและก็แรงงานอิสระเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวใจนะครับของการ ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในระยะยาว นะครับหน่วยงานภาครัฐเอกชนแล้วก็เครือข่ายแรงงานต่างๆก็ควรตระหนักถึงความสำคัญในในการส่งเสริมและพัฒนา คุ้มครองแรงงานนอกระบบตรงนี้นะครับก็ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน หากรัฐ ดำเนินนโยบายอย่างรอบด้านและก็มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนก็จะสามารถเป็นวางรากฐานสู่ระบบแรงงานที่มีที่เป็นธรรมยืดหยุ่นและก็ ทำให้มีเกิดความยั่งยืนในในอนาคตดังได้ ผมมองว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้นะครับก็เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ทางรัฐบาลเนี่ยนะครับหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ควรจะผลักรีบผลักดันนะกฎหมาย เรื่องของการส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระเนี่ย นะครับให้ให้เกิดความเกิดความเป็นธรรมเอ้ยเกิดเกิดเกิดผลในทางปฏิบัติ มากเร็ว
มีผลบังคับใช้โดยเร็ว
เร็ว ไม่มีผลบังคับเร็วนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับก็มีควรจะสร้างเขาเรียกอะไร สร้างความรู้ความเข้าใจนะครับกับประโยชน์ ที่แรงงานอิสระนะครับที่ที่จะได้รับต้องคืออยากจะให้มีการประชาสัมพันธ์ ในในกระบวนการต่างๆเนี่ยนะครับเพราะคำว่าเรื่องใหม่เนี่ยมันก็ต้องมีขลุกขลักเป็นเรื่องเรื่องธรรมดา นะครับก็อยากให้ให้ดึงให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่อยู่ ในในคำนิยามของแรงงานอิสระ นะครับเรียนเพิ่มเติมอีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะนะครับก็คือ เมื่อเมื่อกี้คุยกันเรื่องของไรเดอร์
ค่ะ
ไรเดอร์ นะครับก็กรรมาธิการแรงงานของของผมก็ ก็ได้รับหนังสือจากสหภาพไรเดอร์นะครับ แล้วก็ก็ พอมีหนังสือมาเขาเหมือนเสมือนหนึ่งว่า เขาคงจะไปศึกษา ว่า ทาง ทางผู้ร่างกฎหมายเนี่ยเอาไรเดอร์เนี่ยเข้า เข้าไปอยู่ในแรงงานอิสระนะครับ ก็เขาก็เหมือนกับคัดค้าน <laughs> นะครับเป็นคือลักษณะที่ไม่เห็นด้วยที่ว่าสหภาพไรเดอร์เนี่ยจะถือว่าเขายังยังไม่เหมาะสม นะครับที่จะเข้าเข้าไปอยู่ในกฎหมายการคุ้มครองแรงงาน ที่เรากำลังจะร่างอยู่เพราะเขามองว่าเขาก็มีนายจ้าง นะครับแต่เพียงแต่ว่าตอนตอนนี้ยังยังไม่ยุตินะครับเพียงแล้วก็กรรมาธิการการแรงงาน ข้อข้อกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่ด้วยก็ถือว่าเป็นเป็นข้อมูลที่ดีนะครับที่ ทาง ทางสหภาพเนี่ยเขาได้ได้ให้ให้ข้อมูล อย่างนี้มาก่อนถ้ายังไงถ้าเกิดว่าทาง จุลทางน้องๆเขาสนใจนะนะครับหลังจากที่อนุกรรมาธิการของแรงงานเนี่ยศึกษาเสร็จเนี่ยอาจจะเอาไปไปไปลงเป็น ในในวารสารก็ได้นะ
ได้ค่ะ
อ่านะครับเป็นเป็นกลุ่มไม่คงไม่คงคงไม่ยาวหรอกประมาณนี้คือตัวนี้กำลังศึกษา
ค่ะทางกองบรรณาธิการต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะที่กรุณาให้ข้อมูลตลอดจนแนวทางต่างๆในการที่จะส่งเสริมและพัฒนาแรงงานนอกระบบให้มีผลบังคับใช้อย่างเป็นรูปธรรมโดยเร็วต่อไปนะคะ สำหรับบทสัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะกองบรรณาธิการจะมีการถอดความเป็นลายลักษณ์อักษรและเสนอท่านเพื่อพิจารณาก่อนตีพิมพ์ในรูปแบบเอกสารต่อไปนะคะส่วนคลิปวิดีโอที่อัดไปในครั้งนี้ค่ะจะต้องขออนุญาตท่านเพื่อนำไปเผยแพร่ในช่องทางการประชาสัมพันธ์ต่างๆของสำนักกฎหมายสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ